เป็นโซนเทน้ำจำลองมาจากประเทศอังกฤษใช้หินหนึ่งร้อยสามสิบแปดก้อนนะครับนำเข้ามาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเอามาตกแต่งไว้ที่นี่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมก็เป็นโซน tower นะครับสี่หอคอยของเรานะครับจำลองมาแต่ละประเทศนะครับมีลาวพม่าไทยแล้วก็อินโดนีเซียสำหรับโซน tower สี่หอคอยของเราส่วนด้านในก็เป็นสวนปาล์มนะครับรวมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ชนิดเลยนะครับหมอไว้ที่นี่นะครับเขาเรียกว่าสวนปาล์มโลกนั่นเองนะครับแผ่นปูนสีเหลืองด้านเห็นก็เป็นกะลามะพร้าวทะเลนะครับหรือมะพร้าวตูดสาวนั่นเองนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ปีน่าจะเห็นลูกเห็นผลของเขานะครับอันนั้นเป็นแค่กะลาของเขาครับลูกจริงเขาอยู่ด้านขวามือนะครับใส่กรงเหล็กไว้นะครับลูกนั้นก็อยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับบอกกินแล้วเป็นยาอายุวัฒนะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วหาดูได้ยากนะครับถัดมาก็เป็นศาลาสีเมืองนะครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานเป็นนี่สามพระพุทธรูปนะครับมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จและหลวงพ่อเจริญนะครับขากลับถ้ามีโอกาสขึ้นไปกราบขอพรท่านได้นะครับหมีแพนด้าเราเยอะกว่าที่เชียงใหม่ที่นี่นะครับที่เชียงใหม่น้องหลินปิงนะครับที่นี่น้องหลินปูนนะครับหมีแพนด้าเราอ้วนอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ดื้อไม่สนนะนั่งนิ่งๆนะครับน้องหลินปูน ส่วนด้านซ้ายมือที่อยู่ในผ้าแสลมสีดำก็เป็นสวนพ่อพันธุ์ปรงเรานะครับส่วนด้านขวามือที่เห็นเป็นพุ่มนะครับก็เป็นกล้วยไม้ยักษ์นะครับหรือเรียกอย่างว่าเป็นเพชรหึงเรานั่นเองนะครับเขาจะออกดอกมาปีละหนึ่งครั้งเองนะสำหรับเพชรหึงเรา แอร์เย็นมาเนาะครับคุณพี แอร์จีลมจีเนาะ แอร์จากธรรมชาติ ส่วนด้านซ้ายมือผมก็เป็นสวนพ่อพันธุ์กระบองเพชรของเรานะครับ
ใครหน่วยบักใหญ่นะเจ๊ไปยืนจังใด อุ้มเอาอุ้มเอา อุ้ม อังเอ้ยสองนิ้วด้วยอังเอ้ยสองนิ้วด้วย สองนิ้วด้วย เอ้ย
ไปเข้าเข้าไปกับเพื่อนเข้าไปกับเอิงเอย ไปผู้ผาเข้าไปในเอ็กไข่ เบาส่วน ไปเดิน
งานตัวใหญ่ดิ ถ่ายตอนนี้
มีแต่ผู้เหยียดยาเอาอันนี้เป็นวิดีโอไลฟ์สดต้องมาแคปเอา
เอ้ย ไอ้คุณแม่พาลูกลง
เออ
เหรอ
ค่ะมันชัดคันเน็ตแห้งก็คือชัดค่ะบ่แห้งก็คือบ่ชัดเด้อ
อันนั้นเธอทำอย่าง
ฉันไลฟ์สดเธอยังไปแคปเอา
ไม่บอกว่ะ ห้ามอยู่เด้
ไลฟ์สด
เสือสีสันดี สีสันแจ่มเลยแม่นเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวในดึกหน่อยเด้ ไปเดินจ้ะ เดินจ้ะ
ดูตัวใหญ่มากเลยนู่นคอยาวๆเลย
พี่บูบาเออเออเดินไปดูตัวใหญ่ดู
มีแต่ตัวสวย
เออไม่ได้มานะเอาไปไป
ๆอ๋อ ไม่กลัวแล้ว เนี่ยมาดูนี่
แม่ไม่เชื่อ
กลัวไหม
โอ้แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนบ้าลูก เนี่ยเออต้องต้องเดินดูเอา
เออจ้าอันนี้หุ่นดี ขายาว
หุ่นดีมากเลยจ้าเมื่อกี้
ต้อมมาอุ้มแล้ว
โอ้โหช่างภาพกูสุดยอด
แล้ว
เกล
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หุบเขาไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆคอยาวๆนะครับแล้วก็สวนฝรั่งเศสหนึ่งสวนฝรั่งเศสสองนะครับเสาที่เห็นนะครับสองฝั่งข้างทางเรียกว่าเสาตุงกระด้างนะเป็นศิลปะของล้านนาทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีความหมายว่ายินดีต้อนรับนะครับส่วนทางด้านหน้าของเราก็คือศาลาสีเมืองนะครับก็เป็นแบบจำลองมาจากจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับด้านหน้าศาลาสีเมืองซ้ายมือของเราก็คือต้นศรีมหาโพธิ์มาจากประเทศอินเดียผู้บริหารของเราได้นำต้นกล้าจากต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับมาปลูกไว้ที่หน้าศาลาสีเมืองที่นี่นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับต้นไม้ที่อยู่ในกรงนะครับเรียกว่าต้นมะพร้าวทะเลมาจากหมู่เกาะซีเซล ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเขาจึงจะมีลูก เจ็ดถึงแปด ปีลูกเขาจึงจะสุกนะคนโบราณเขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะราคาลูกหนึ่งที่ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทนะครับเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับจะมีลักษณะอยู่ขวามือนะเป็นกะลาของเขาหรือเรียกกันอีกชื่อนึงว่ากะลาก้นสาวนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสวนปาล์มโลกครับด้านในก็จะมีหอคอยหรือว่า Four Tower สี่หอคอยสี่ประเทศสี่หอคอยสี่ประเทศนะครับก็จะมีลาวพม่าไทยและอินโดนีเซียซ้ายมือก็จะเป็นสวนหินสโตนเฮนจ์นะเป็นแบบจำลองมาจากประเทศอังกฤษครับใช้หินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดก้อนนะเป็นหินแม่น้ำมาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหรือว่าสวนนงนุชสองนะครับ ถัดจากสวนหินสโตนเฮนจ์นะครับซ้ายมือด้านบนก็จะเป็นศาลาเทวดาหรือว่าศาลาสีทองนั่นเองนะครับ ขวามือด้านในนะครับก็จะเป็นสวนลิ้นแม่ยาย ส่วนด้านหน้าของเรานะครับก็คือสะพานลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กนะครับสามารถเดินชมสวนได้เป็นสะพานเชื่อมต่อกันยาว สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นต้นปาล์มหงเหินหรือว่าปาล์มสีเงินนะครับก็จะมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆด้วย ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นสวนบอนไซนะครับที่ตั้งโชว์อยู่บนหลังเต่ากาลาปากอสซึ่งมีความหมายว่าอายุยืนยาวนะครับ ถัดจากสวนบอนไซก็จะต่อด้วยสวนอากาเว่นะเป็นการจัดสวนแบบแนวตั้งแบบประหยัดพื้นที่โดยใช้ต้นอากาเว่นะครับก็จะมีกิ้งก่าทะเลทรายหรือว่าอีกัวน่าประกอบนะครับ
ตุ๊กแก อีกัวน่า
ซ้ายมือด้านในนะครับก็จะเป็นสวนรวมพันไม้นะครับ
อุ้ยมีช้างด้วย ภูผา มีช้างด้วย
ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับบ้านเรือนไทยก็เหมาะสำหรับจัดงานมงคลนะเช่นพิธีแต่งงานถ้ามีข่าวดีอยากจะมาจัดที่สวนนงนุชพัทยาของเราก็ได้นะครับ
แม่แล้วมึงก็บ่ไปล่ะ
เป็นช้างแสนรู้นะครับ แสนรู้ทุกตัวเลยนะครับ
ลาก็จะสั่งเหรอ
นี่ แล้วก็เขาก็มีท้องด้วยนะครับท้องทุกตัวนะครับ รถของเราก็มาถึงที่หมายปลายทางแล้วนะครับสิ้นสุดการเดินทางนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติมาเยี่ยมชมสวนนงนุชพัทยาของเราก่อนลงจากรถนะครับตรวจสอบสัมภาระสิ่งของด้วยนะ โอเคนะครับรถของเราก็หมดระยะแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไม่อยากกลับก็เดินชมสวนสวยๆต่อได้นะครับ